นี่ครับบริการล้างรถอัตโนมัตินะครับอยู่ที่ปั๊มปตท.อยู่ด้านใน นี่ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาล้างรถอัตโนมัตินะครับ เขาบอกว่าสะดวกรวดเร็วสะอาดเงางาม ล้าง รถด่วน5นาที ที่อยู่ในปั๊มปตท.ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาล้างรถอัตโนมัตินะครับ ที่เขามีบริการล้างรถภายใน5นาทีที่ปั๊มปตท.นะครับ เดี๋ยวเขามีวิธีการล้างอย่างไรนะครับในการล้างอัตโนมัตินั้นเราก็จะนั่งอยู่ในรถนี้นะครับโดยที่ไม่ได้ลงจากรถ ไป เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ นี่ครับก่อนที่เราจะล้างรถนะดูคราบรถนะครับ ดูไม่ได้เลยลุยน้ำลุยโคลน ช่วงที่ฝนตกนะครับ นี่ดูด้านหลัง แล้วถ้าเกิดว่าเราล้างเสร็จแล้วมันจะภาพจะเป็นยังไงแล้วค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ขับรถมาจอดรอคิวนะครับ หลังจากรถแท็กซี่นั้นเขาล้าง เบื้องต้นเสร็จแล้วเข้าไปจอดด้านในเราก็จะเข้าไปแทนที่ ที่จอดรถแท็กซี่นะครับเพื่อที่อาจจะล้างคราบต่างๆในเบื้องต้นก่อนนะครับ นี่ครับล้างรถอัตโนมัตินะครับ สะดวกรวดเร็วสะอาดเงางามนะครับ JWash ที่อยู่ในปั๊มปตท.นะครับ ในการที่จะล้างรถในเบื้องต้นนะครับเขาก็จะทำการฉีดล้าง ดูด้านนอกก่อนนะครับแล้วก็จะฉีดโฟมล้างก่อนที่เราจะเอาไปเข้าเครื่องนะครับ ส่วนในการที่จะเข้าเครื่องนั้นก็จะมี น้ำยา ล้างออกมาด้วยนะครับเสร็จแล้วก็ฉีดล้างแล้วก็มี เครื่องปั่นที่ทำความสะอาด เสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมี เป็นลมเป่า ให้น้ำออกจากซอกตาม ด้านข้างตะเข็บต่างๆนะครับ ก่อนที่เราจะขั้นตอนสุดท้าย ขับรถออกไปแล้วก็จะมีหน้าที่เช็ด อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความ สะอาดตาม ประตูรถ นะครับแล้วก็ตามกระจก ที่คิดว่า ยัง ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วก็จะดูดฝุ่นในขั้นตอนสุดท้ายในการล้างรถนี้เขาราคา200 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าดูดฝุ่นด้วยก็50 บาท นะครับ ครับลูกค้าที่หน้าประตูได้เลยครับ ครับเป็นไงบ้างครับที่ผมพามาชมการล้างรถแบบ อัตโนมัตินะครับ ที่อยู่ในปั๊มปตท.ในครั้งนี้นะครับ เห็นแล้ว ในราคาค่าล้างนะครับ200 บาทถ้าเกิดว่าดูดฝุ่นด้วยก็อีก50รวมแล้วก็250 บาทนะครับ ผมว่าก็สะดวกดีเหมือนกันนะครับถ้ามาล้างรถแบบนี้ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ